มาดูกันสายยาวมาเรื่อยๆ นี่นี่ นี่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  สายยาวจริงๆครับ วาบ มาจนถึงนี่เลย ปั๊มแช่ ปั๊มดูดน้ำแบบแช่ของทาง Tiger ตัวนี้ครับ โครงสร้างข้างพวกนี้เป็นอลูมิเนียมอลลอยทั้งหมดเลยกำลังไฟมอเตอร์อยู่ที่ 1,000 วัตต์ แล้วก็เสียบไฟ 220 โวลต์ปกตินะครับ แล้วก็แรงดันน้ำสามารถที่จะปั๊มน้ำสูบน้ำได้มากที่สุดเนี่ยไกลสุดเลย 25 เมตร สายที่ให้มาเนี่ยยาวขนาด 12 เมตร แบบนี้เลย หัวแบบไซส์ใหญ่มีให้เลือกอยู่ที่ว่าใครจะเอาแบบไหนนะ แต่หัวตรงนี้คือ 2 นิ้ว แล้วก็จะมีหัวแปรงขนาด 1.5 นิ้วมาให้แบบนี้ นี่ ดูโอ้โหแข็งแรงดูแข็งแรงดูดีเลย ดูแบบ แข็งแรงแบบน่าใช้มากๆอ่ะ ความสูงนะครับ จนสุดเลยนะ จนสุดถึงตรงนี้นะ 34 เซน ปั๊มแช่ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อการเกษตร หรือจะไปดูดน้ำเกี่ยวกับ งานช่างงานอุตสาหกรรมได้หมดเลย ใครทำงานเกษตรดูดจุ่มลงไปแช่ดูดน้ำได้เลย โอเค ใครสนใจไงผมปรับพิกัดให้นะ เจ้าตัวปั๊มน้ำตัวนี้ของทาง Tiger ตัวนี้ครับ แนะนำเลยครับ งานดีจริง